บิ๊กโจ๊ก ไม่ได้ อยู่กับ เขาเรียกว่าทักษิณเป็นครั้งแรกเคยไปอยู่กับ บิ๊กป้อมนะเคยไปอยู่กับอีกหลายคน นะ ซึ่งบิ๊กโจ๊กออกมาคราวนี้บิ๊กโจ๊กก็หันกลับไปทักษิณอีก ก็ผลที่ออกมาก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อ นะครับที่ปรากฏว่าตอนนี้ซัดกันอย่างดุเดือดและก็มีการออกหมายจับบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็หนีลงใต้คราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือบิ๊กโจ๊กจะเอาอยัางไงต่อไป
หมาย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 เรียกจากท่านโจ๊กเนี่ยคือสามและอีกครั้งนึงคือหมายจับและตำรวจเขาจะหนักใจไหมถ้าต้องออกหมายจับท่านรองโจ๊กอะครับ
เขากำลังปฏิบัติตามกฎหมายอยู่ขอให้เป็นหน้าที่ของคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วกันนะครับเป็นอำนาจหน้าที่ของเขา และเขาก็ปฏิบัติตาม กฎหมายที่มีหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว
แต่ว่าการออกหมายจับก็สามารถทำได้แม้ถ้าถ้าท่านไม่ไม่ไปพบตำรวจ
เขาก็จะต้องเสนอทำเรื่องเสนอไปที่ศาลครับ นะครับแล้วก็ดูว่าศาลจะสั่งเป็นประการใดอันนี้เป็นกระบวนการอยู่แล้วเป็นขั้นตอนและกระบวนการนะ
เห็น
โอเคก่อนนะ
เห็นเมื่อวานท่านว่าทนายบิ๊กโจ๊กบอกว่าส่งหลักฐานเรื่องคดีเว็บพนันให้ทางรักษาการแล้วแล้วครับได้รับยังครับ
เออเป็นเรื่องที่มีการร้องเรียนเมื่อวันที่ยี่สิบห้าครับเอาไปรวมเรื่องขณะนี้ผมให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาอยู่นะครับพิจารณาอยู่คือกระบวนการขั้นตอนที่ผมจะพิจารณาเนี่ย เพื่อความรอบคอบก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมาย ดำเนินการตรวจสอบพิจารณาและเสนอแนะขึ้นมา
หลัก
อยู่ขั้นตอนนี้ครับอยู่
หลักฐานนั้นเราจะพิจารณาเองหรือเราจะส่งให้ปปชครับ
เอ่อเรื่องนี้ขอให้ฝ่ายกฎหมายของสำนักชาติเนี่ย เอ่อดูรายละเอียดข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย ร่วมกันนะครับแล้วก็เสนอให้ผมพิจารณาแต่อำนาจหน้าที่ขณะนี้อยู่ที่คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของบชน.ให้เวลาเขานะครับเขาว่าไปตามกระบวนการแต่ถ้าเป็นกฎหมายปปช.มีเวลาสามสิบวันครับ ครับเขาทันอยู่แล้วนะ
บอกบอกข้อหานิดนึงได้ไหมคะพี่
บอกข้อหาได้ไหมคะพี่
ก็เป็นข้อหาฟอกเงินครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเจ้าพนักงานฟอกเงินครับ
ค่ะ
ค่ะ เบื้องต้นมีศาลให้เหตุผลอะไรในการออกหมายครั้งนี้นะคะ
เหตุผลก็เดี๋ยว ให้ทางผู้บังคับบัญชาเป็นคนชี้แจงดีกว่า
แล้วอย่างนี้เราจะเอาหมายเนี่ยไปให้ท่านรองโจ๊กเลยไหมคะ
ก็หมายจับ ตอนนี้มีผลบังคับใช้แล้วครับ
ค่ะ
ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายครับ เดี๋ยวขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะ
เบื้องต้นศาลให้คำวินิจฉัยยังไงคะที่ไม่พิจารณาคำคัดค้านจากบิ๊กโจ๊กอะคะ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตก่อนเดี๋ยวให้ทาง ผู้บังคับบัญชาเป็นคน ให้ข่าวนะครับ
แต่ confirm ว่าตอนนี้ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อย
ครับเรียบร้อยครับ
ขั้นตอนต่อไปยังไงต่อคะ
ก็ดำเนินการตามหมายครับ
หมายความว่าเจอที่ไหนก็คือสามารถจับกุมได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
จะไปวันนี้เลยไหมคะ
ครับครับใช่ครับ
ผมตั้งข้อสังเกตขอเรียกร้องให้บิ๊กตำรวจทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นผบตรและรองผบตรท่านครับต้องยอมรับความเป็นจริงได้แล้วท่านทั้งสอง นะครับในสายตาพี่น้องประชาชนท่านทั้งสองท่านเนี่ยไม่ได้มีความสง่างามแล้วหากมีความเป็นลูกผู้ชาย ชาติของตำรวจหากจะไว้ลายขอได้ไหมครับท่านครับเดินออกคนละสองเก้า สามเก้า สี่เก้า ห้าเก้าลาออกเด็ดขาดจากตำแหน่งเดิม ลาออกทั้งสองคน
ฝากนะครับถ้าเกิดเป็นทนายที่เก่งนะครับแล้วก็กล้านะแจ้งความดำเนินคดีผมเลยว่าผมกักขังหน่วงเหนี่ยวพยานที่ชื่อณัฐพงศ์ไม่ใช่พยานผู้ต้องหาฝั่งตรงข้ามกับผมซึ่งณัฐพงศ์เนี่ยเป็นญาติกับดาบยาวนะครับดำเนินคดีเลยนะกล้าๆหน่อยนะครับ ผมเป็นทนายความนะครับไม่ใช่มาเฟียนะจะได้มี safe house ไปกักใครเป็นเดือนๆแบบนั้นทำอย่างกับหนังนะครับ
พี่โจ๊กครับ
โอเคโอเคไม่เป็นไร
เราปฏิเสธไหมคะตอนนี้
อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยเข้าอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับนะผมก็มามอบตัวตามปกตินะ
อันนี้คือเราประกันตัวออกมาเหรอคะ
ประกันตัวออกมาประกันตัวออกมา
เท่าไหร่
ก็รายละเอียดขอไม่พูดแล้วกันนะ
แต่พรุ่งนี้ต้องไปศาลไหมพี่
ไม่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 
จากนี้เราต้องดำเนินการยังไงต่อครับพี่โจ๊ก
เดี๋ยวไม่ว่ากัน
พี่โจ๊กให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
ฮะ
ให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
ก็นี่ไงก็ตามประเด็นที่บอกเนี่ย
ประกันเท่าไหร่
นะ
ประกันเท่าไหร่นะคะพี่เตประกันเท่าไหร่
อะไรนะ
ประกันเท่าไหร่นะคะ
เอ่อขอไม่ตอบละเอียดได้ไหมแต่ว่าเอาเอาเป็นว่าวันนี้เข้ามาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับนะอยู่ในเอ่ออยู่ในขั้นอยู่ในขั้นตอนการการกล่าวหานะครับนะเพราะฉะนั้นเอ่อหลักการอย่างนี้กันเอ่อ ในระบบกระบวนการยุติธรรมไทยนะครับนะเมื่ออยู่ในขั้นตอนการกล่าวหาตราบใดก็ตามที่ศาลไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกระบวนการเพื่อเริ่มต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นความจริงแล้วผมดูออกหมายเรียกมานานแล้วนะครับวันนี้เมื่อศาลออกหมายจับเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องมานะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต่อสู้ไปตามกระบวนการยุติธรรมนะครับนะ
มีรายงานว่าพี่ปฏิเสธการพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ไม่มีไม่มีพิมพ์ตามปกติ ไปไป ไปไปไป
พี่โจ๊กมองยังไงกับหมายเรียกหมายจับ
ไม่กังวลไม่กังวล
มองยังไงกับหมายจับรอบนี้คะ
เออคือ หมายจับเป็นศาลออกนะก็ต้องยอมรับนะแล้วก็ดำเนินการตามกระบวนการนั้นนะ
สถานการณ์ขณะนี้มีการมาออกหมายจับบิ๊กโจ๊กนะครับและก็ทราบว่าจะมีการออกหมายจับลิ้วล้อเพิ่มเติม นะครับแล้วก็จะมีการออกหมายจับทราบว่าจะมีการออกหมายเรียก การออกหมายจับทนายนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน นะครับซึ่งก็มีการไปแจ้งความกันไปแจ้งความกันมาร้องทนายฟ้องกันไปทนายฟ้องกันมาแจ้งความกันไปก็แจ้งความกันมา เกิดขึ้นในขณะที่พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเงียบกริบ การเงียบกริบ ของพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคงเป็นคำตอบ นะตอนนี้พลเอกต่อศักดิ์ไปไหนอ๋อตามเสด็จพระดำเนิน นะในฐานะ ตำรวจเวรนะที่ตามขบวนเสด็จ อย่างต่อเนื่อง นะครับในขณะที่ พวกลิ้วล้อทั้งหลาย นะฮะ ของบิ๊กโจ๊ก นะก็ตอนนี้ก็ได้ยินข่าวมาว่าจะโดนถูกหวย นะฮะโดนไปแล้วหลายคนนะ ตอนนี้ก็จะเป็นคิวนะฮะของคนที่ออกมาเสนอหน้า นะครับ ตอนนี้การออกหมายจับบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะออกแนวไหนบ้างนะก็จะออกไปได้ สามสี่ แนวนะสี่แนวคือหนึ่งบิ๊กโจ๊ก มอบตัว สองนะฮะบิ๊กโจ๊กหนี สาม บิ๊กโจ๊กสู้นะสู้ด้วยวิธีไหนเนี่ย สู้ก็จะสู้ด้วยเต็มรูปแบบนะฮะด้วยการสู้แบบทางกฎหมาย สี่บิ๊กโจ๊ก ไปอยู่ภาคใต้สู้ด้วยทางอาวุธก็มีสามแนวทางฮะก็จะมีกลยุทธ์ในการต่อสู้ถามว่าเราจะเห็นภาพมีโอกาสเห็นภาพเรื่องคอมมานโด ไปทำการล้อม บ้านบิ๊กโจ๊กเหมือนที่ผ่านมาไหมก็มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์แต่อันนั้นก็เป็นปรากฏการณ์เท่านั้นผมไม่ได้ไม่ได้มองเป็นเรื่องสาระสำคัญ ว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์ยังไงแต่บิ๊กโจ๊กโดนแล้วไอ้คนที่ออกมาแฉข้อมูลโน่นนี่นั่นเดี๋ยวโดนหมดโดนยกเข่งนะในเชิงงานสังเคราะห์ผมยันเหมือนเดิมนะ ปรากฏการณ์ใครจะมองอะไรก็แล้วแต่แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ ผมเรียนว่าบิ๊กโจ๊กแพ้ บิ๊กต่อชนะใครบอกโอ้ยเละทั้งคู่บิ๊กโจ๊กแพ้ผมเรียนย้ำนะบิ๊กต่อชนะเลี้ยวล้อกับบิ๊กโจ๊กโดนกวาดเรียบ นะ ทำไมโดนกวาดเรียบ ก็ธรรมดาฮะถอนรากถอนโคน นะครับเริ่มต้นมันจากอะไรนะเริ่มต้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการพนันออนไลน์แต่ มันเรื่องของการยืน ฝ่ายที่ผิดข้างยืน ในส่วนที่ผิด ทางการเมือง ทำให้บิ๊กโจ๊กอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บิ๊กโจ๊ก ไม่ได้ อยู่กับ เขาเรียกว่าทักษิณเป็นครั้งแรกเคยไปอยู่กับ บิ๊กป้อมนะเคยไปอยู่กับอีกหลายคน นะ ซึ่งบิ๊กโจ๊กออกมาคราวนี้บิ๊กโจ๊กก็หันกลับไปทักษิณอีก ก็ผลที่ออกมาก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับสถานการณ์จะเข้มข้นไปกว่านี้ไหมเข้มข้นไปกว่านี้จบหรือยังยังไม่จบ นะครับ ตอนนี้ ฝั่งของบิ๊กโจ๊กเล่นจนสุดกระดานละถ้าในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองก็เล่นจนสุดกระดานละไม่มีจะเล่นละนะ คราวนี้ของจริงจะปรากฏนะครับการออกหมายจับเป็นจุดเริ่มต้นนะแต่สุดท้ายปลายทางเนี่ยผมว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศ เสื่อมยศนะครับ และผมว่าเกิดอย่างฉับพลันอย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารีผู้เป็น ที่รัก นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี คือหนึ่งนารี ผู้เป็น ที่รัก ปวงไทยน้อมใจถวายศรัทธา ราชสุดา ผู้เป็น ที่รัก
Kick.